สนับสนุนโดยคลินิกทันตกรรม 2D ทำฟัน จัดฟัน โดยทีมทันตแพทย์ จุฬามหิดล ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี มีโปรจัดฟัน 399 แถมฟรี 13 รายการ สนใจโทร 065 725 4555 หรือติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FirstLady Podcast กับหมอ หมอน้ำ เจ้าของช่อง FirstLady หมอฟัน mutation ค่ะ วันนี้ก็มาในหัวข้อ 3 มรดกส่งต่อให้ลูกหลานเพื่อความมั่งคั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฉบับของหมอเองนะ อันดับที่ 1 ก็คือในเรื่องของความรู้ ความรู้เนี่ยอย่างน้อยนะ ถ้าทางบ้านเนี่ยอาจจะไม่มีกำลัง ทรัพย์ในการแบบว่าให้เงินหรือว่าเป็นมรดกตกทอดให้ลูกยังไงแล้วเนี่ยเบื้องต้นก็ขอให้ช่วยสนับสนุนเรื่องการศึกษาหรือว่าการเรียนให้ลูกให้ได้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีการวางแผนการเงินคือเราไม่ได้ทุ่มกับลูกจนแบบหมดหน้าตักหรือว่าหมดตัวหรือเป็นหนี้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอยากจะให้มีการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาการเรียนกับลูกเท่าที่เราจะทำได้โดยเราเนี่ยจะต้องมีการวางแผนการเงินให้เรายังมีเงินเก็บในบั้นปลายชีวิตแล้วก็ไม่เป็นภาระลูกหลานด้วยตรงนี้นะสำหรับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะหมอก็เติบโตมาในครอบครัวแบบข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยก็ทางบ้านก็สนับสนุนในเรื่องของการเรียนอย่างเต็มที่รวมถึงก็ในช่วงนั้นก็คือได้มีทางที่บ้านก็คือพยายามส่งเสริมในเรื่องของการเรียนพิเศษด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคคนนะคะว่าสะดวกที่จะเรียนพิเศษหรือว่าจะอ่านหนังสือเองหรือยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า หมอกับทางครอบครัวก็ได้ปรึกษากันแล้วว่าขอเป็นเรียนพิเศษเพิ่มเติมไม่ได้เรียนทุกวิชานะจะมีเลือกเรียนเฉพาะบางวิชาแล้วก็จะมีอ่านเองในบางวิชาประมาณนี้ซึ่งหมอก็จะมีการวางแผนตอนที่อยู่มัธยมเนี่ยก็จะมีการวางแผนร่วมกับ ทางที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะก็ในเรื่องของ มรดกที่เราจะส่งต่อให้ลูกได้แล้วเมื่อลูกเขาได้มีโอกาสเนี่ยเขาก็เหมือนเขาเรียนได้ในสิ่งที่เขาถนัดหรือว่าเขาชอบเนี่ยเขาจะสามารถทำเงินหรือว่ามีเป็นรายได้ทำรายได้เมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาก็ทำงานเนี่ยเขาก็จะมี รายได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็จะมีเป็นความสุขในการกับทำงานตรงนั้นด้วยตรงการเลี้ยงลูกเนี่ยเวลาเขาสนใจในด้านไหนเนี่ยเราพยายาม สนับสนุนให้เขาแบบคือไม่ควรจะบังคับอย่างเช่นหมอเห็นหลายคนและหลายครอบครัวที่แบบสมมติว่าลูกแบบไม่ได้อยากเป็นอาชีพนี้แต่ว่าในค่านิยมของสังคมเนี่ยอยากแบบอาชีพนี้ดีแบบมีหน้ามีตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจะเป็นผลเสียต่อลูกในอนาคตได้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ชอบจริงๆหรือแบบเขาไม่มีความสุขในด้านนี้ที่เขาไปเรียนจริงๆนะคะบางหลายครอบครัวก็สุดท้ายเราก็ต้องเหมือนแบบไปต่อไม่ได้ในระดับมหาลัยนะต่อมาข้อที่2นะคะจะเป็นในเรื่องของสุขภาพแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่สุขภาพของลูกนะคะก็คือสุขภาพของลูกก็คือเราดูแลเขาอย่างดีเนี่ยแหละแต่ว่าสิ่งที่หมอหมายถึงเนี่ยก็คือสุขภาพของพ่อแม่ตอนที่เรา ยังช่วงที่ทำงานเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ระหว่างเนี้ยคือก็พยายามดูแลสุขภาพเราให้ดีด้วยพยายามแบบว่าอย่างเช่น ในเรื่องของสูบบุหรี่เราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะแล้วก็รวมถึงกินเหล้าอย่างเงี้ยกินเหล้ากินแอลกอฮอล์กินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เลี่ยงเราคือพยายามเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ส่ง ผลต่อร่างกายในอนาคตทำให้เกิดเป็นพวกแบบเบาหวานความดันไขมัน แล้วก็รู้จักแบ่ง เวลามาออกกำลังกายเนาะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อให้เรายังคงมีร่างกายที่แข็งแรง เมื่อเราเกษียณหรือว่าเราแก่ตัวไปเนี่ยเราก็คงยังจะมีร่างกายนะที่แข็งแรงอยู่ไม่จำเป็นว่าเราแก่แล้วเราต้องป่วยนะคะให้ปรับความคิดกันใหม่นะเราแก่แล้วเราสามารถที่จะสุขภาพดีนะแล้วก็ลูกเขาก็ไปมีครอบครัวของเขาส่วนเราเนี่ยก็ ไปเที่ยวไปอะไรกับทางสามีหรือภรรยาของเราหรือว่าอาจจะมีแก๊งเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อมาข้อที่3ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดไปให้ลูกจริงๆคือตอนที่เราทำงานเราหาตังมาเนี่ยเราก็ต้องมีวางแผนการเงินอยู่เสมอก็คือจะมีส่วนหนึ่งที่ใช้ในวัยเกษียณแล้วเราก็จะมีเงินเก็บของเราด้วยแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ก็เป็นมรดกที่จะเหมือนส่งต่อให้ลูกได้บางครอบครัวเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆว่า เก็บตังค์หรือว่าอะไรเป็นบัญชีของลูกแล้วพอลูกถึง ในวัยที่เขาพอจะบริหารจัดการเงินได้แล้วเนี่ยก็จะมีการ โอนไปให้ลูกหรือว่าส่งต่อให้ลูกนะคะตรงนี้แล้วก็ทรัพย์สินก็ คือแล้วแต่ถนัดเลยว่า พ่อแม่ท่านไหนเนี่ยมีความถนัดในเรื่องของการลงทุนด้านใดอะไรอย่างเงี้ย อย่างของหมอก็จะเป็นในเรื่องของก็จะมีที่หมอเล่นก็คือจะมีทองคำแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือทองคำเนี่ยถ้าซื้อขายแบบว่าระยะสั้นไม่หมอไม่ได้เล่นแบบนั้นนะคะ ก็คือหมอถือยาวแล้วก็ส่งต่อให้ลูกนะ แล้วก็จะมีที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ต้องดูด้วยว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถทำเงินได้ด้วยก็พยายามเลือกทำเลหรือว่าเลือกอสังหาทรัพย์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของสลากออมทรัพย์ตรงนี้นะคะที่ซึ่งหมอก็ศึกษารายละเอียดแล้วก็ได้เหมือนลงทุนจริง แล้วก็มันจะมีส่วนที่สามารถที่จะส่งต่อให้ลูกหลานได้นะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น3หัวข้อนะ เป็น3สิ่งที่เป็นมรดกที่ส่งต่อให้ลูกหลานเพื่อความมั่งคั่งได้นะคะสำหรับใครที่ มี เทคนิคของตัวเองหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งปันกันว่าแนวคิดแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างไรบ้างก็เผื่อคนอ่านคอมเมนต์เขาเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะ ข้อคิดการบริหารจัดการเงินฉบับของหมอเองนะคะ อันดับแรกก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้เข้าใจด้วยตัวเองก่อนที่จะลงทุนนะ แล้วก็ไม่ควรจะเชื่อใครนะ เราต้องลงทุนให้ถูกจริตกับตัวเราเองนะคะ ข้อที่2 ควรลงทุนให้หลากหลายช่องทาง เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะ แต่ว่าต้องเป็นการลงทุนที่เราถนัดนะต่อมาข้อที่3 ควรมีรายได้นะ จากหลายช่องทางยุคนี้ ควรจะต้องมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเพื่อการเอาตัวรอดของเรานะ ข้อที่4 เบื้องต้นนะคะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเงินก็คือเราจะต้องรู้จักการเก็บออมนะ ก่อนที่จะมีการใช้อยู่เสมอ ข้อที่5 ให้ระวังมิจฉาชีพ แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะข้อสุดท้ายก็คือให้คิดดีทำดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือมีน้ำใจให้แก่ผู้อื่นบ้างตามกำลังของเราค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตั้งแต่วันนี้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันอย่างน้อยก็ให้มีการวางแผนการเงินด้วยนะคะตั้งแต่แบบว่าอายุน้อยๆเลยแล้วก็ช่วยกันสอนคนในครอบครัวให้รู้จักวางแผนการเงินลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า หลักสูตรหรือว่าวิชาเนี้ยมันไม่มีสอนในประเทศของเราในช่วงที่แบบ ตั้งแต่ประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราต้องใช้การแบบว่าสอนด้วยตัวของเราเองตรงนี้นะ